ระหว่างขับรถกลับบ้านนะคะ แล้วเบาะหลังเนี่ยก็จะมีน้องสองตัวที่ไม่สบาย แล้วก็พาไปหาหมอทุกวันเลย ก็คือตอนนี้มีน้องหมูสามชั้นกับน้องฟ้าหลังฝนนะคะ มีอาการเจ็บปากนะคะ อาการค่อนข้างดีขึ้น แล้วพอมาถึงบ้านเนี่ยพอฝนตกหนักนะคะ ก็ต้องขอโทษผู้ติดตามที่ส่งอาหารมาด้วยนะคะ ที่ทำให้อาหารเนี่ยเปียกอยู่หน้าบ้าน แต่ก็พอดีเก็บเข้าบ้านมาแล้วนะคะ เนื่องจากตอนที่น้องโลมาอยู่บ้านเนี่ย น้องโลมาจะเป็นคนเก็บอาหารเวลาที่มีรถขนส่งอาหารเนี่ยมาส่งนะคะ ก็ไม่เปียกนะคะ ผู้กองก็เก็บเข้าบ้านเรียบร้อย มีกระสอบที่ใส่มาเนี่ยกล่องที่เปียกนะคะ เนี่ยจะเห็นว่า ผ้าผ่อนรองเท้าน้องโลมา แล้วก็ที่นอนของน้องหมาถ้วยชามของน้องแมวที่ล้างไว้เนี่ยเปียกหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีไม่มีใครเก็บให้นะคะ ก็มีน้องหมาเนี่ยอยู่กันเอง น้องแมวก็อยู่กันเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าในเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยแล้วฝนตกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าอ่าพอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยทุกตัวก็หลบฝนเข้าไปอยู่หน้าบ้าน ตรงระเบียงหน้าบ้านเนี่ยฝนไม่สาดนะคะ
โอ้โห เจอกันกล้วยก่อนเลย ฝนตกไหม โอ้โหมาอ่อนอ่อนอ่อน วายฟ้องฟ้องฟ้องแม่มานี้มา มานี้มา มา มาลูกมา
พอเจอหน้ากันเนี่ยก็ส่งเสียงร้องกันเจี๊ยวจ้าวแบบนี้เลยนะคะ มีการฟ้องกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านนะคะ แต่ตัวที่ไม่สนใจใครแล้วก็ดูสนุกอยู่ตัวเดียวจะเป็นน้องชบาแก้วนะคะ น้องก้านกล้วยนะคะ น้องก้านกล้วยก็ตัวอ้วนตัวกลมนะคะ ทุกตัวเนี่ยก็ออกมาต้อนรับแม่นะคะ เวลาที่เห็นแม่กลับมาถึงบ้านแบบนี้นะคะ น้องชบาแก้วเนี่ยก็เข้ากับทุกตัวได้หมดนะคะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยอ่าก็มันคงนั่งดูฝนกันอยู่พักใหญ่แล้วนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าฝนตกแรงๆเนี่ยประตูบ้านเนี่ยเปิดไว้อยู่แล้ว แล้วผู้กองเนี่ยก็พยายามที่จะรีบกลับบ้านก่อนค่ำอยู่แล้ว เพราะรู้ว่าถ้าถ้ากลับบ้านมืดเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ ก็คือมียุงเข้าไปในบ้านแน่นอน แล้วนี่คือพ่อปลาดุกนะคะ ก็ได้ที่สบายใจของเขาเนี่ยก็จะเป็นที่บนชั้นไม้นะคะ แล้วถ้ายิ่งฝนตกแบบนี้เดี๋ยวว่าแต่คนที่ชอบเลยน้องแมวก็คงชอบเหมือนเรานะคะ เพราะว่าได้เห็นฝนตกได้เห็นธรรมชาติได้เห็นลมพัดเย็นๆนะคะ ซึ่งทุกวันเนี่ยอากาศร้อนมากๆ พอฝนตกเนี่ยข้อดีของฝนตกก็คือทำให้อากาศเย็นสบาย น้องแมวก็ไม่เครียดไม่ร้อนกันนะคะ
ใครเนี่ย ใครเนี่ย จิ๊กแซมจิ๊กจิ๊ก ตกเห็นไหมฝนตกนะเบอร์เดย์ไปมานั่งตากฝน ไปลูกไปหนีเข้าร่มไป
จริงๆน้องหมาเนี่ยมีใต้ถุนบ้านมีโรงรถนะคะ แล้วก็มีโรงเรือนที่ใส่กรงของน้องแมวกับน้องหมาไว้นะคะ สามารถไปหลบฝนได้นะคะแต่ว่า เหมือนจะอยากเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าน้องหมาที่ให้มานอนในบ้านเนี่ยตอนนี้จะมีน้องเบิร์ดเดย์กับน้องคัพเค้ก แล้วก็จะให้เข้ามาในบ้านเนี่ยช่วงที่เย็นแล้วมืดค่ำแล้วถึงจะเข้ามาได้นะคะ น้องๆก็นั่งจับกลุ่มกันดูสายฝนที่กำลังตกลงมานะคะ แล้วก็นี่คือน้องสีน้ำน้องไข่หวานน้องพลอยชมพูนะคะ ก็ แบ่งแยกกันไปนะคะ ใครอยากนั่งตรงไหนอยากอยู่ตรงไหนก็ได้เช่นกันนะคะ นี่คือน้องพลอยชมพูนะคะ ชื่ออาจจะเพราะไปหน่อยนะคะ อย่า อย่าเพิ่งหมั่นไส้น้องพลอยชมพูนะคะ เพราะว่าแมวที่ตัวไหนที่สีดำอย่างเงี้ยผู้กองจะตั้งชื่อให้เพราะเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็มาแล้วนะคะ นี่คือแก๊งที่ผู้กองช่วยเหลือมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ตอนเด็กๆเนี่ยผู้กองก็ตอนที่เขาเล็กๆอยู่เนี่ยผู้กองก็ใช้ไม้เขี่ยๆมาจากเครื่องปั๊มลมนะคะ ตัวมอมแมม แล้วก็เขาเป็นพี่น้องกันสามตัว สามตัวนะคะ น้องฟุตตี้ น้องคีรีบูน น้องเรนโบว์ แล้วก็เป็นลูกของแม่เต็มถังนะคะ ทั้งครอบครัวเนี่ยก็ชอบไปเล่นตรงไหนก็ชอบกรูไปด้วยกันนะคะ ทั้งสามตัวเนี่ยตอนนี้ก็โตกันขึ้นมากแล้ว แล้วก็ทำหมันกันครบทั้งสามตัวแล้วนะคะ น้องชบาแก้วสุดแสบของเรานะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ไปไหนเนี่ยไปด้วยไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงเอาพลังงานเนี่ยมาจากไหนนะคะ น้องก้านกล้วยซะอีกนะคะ ซึ่งเป็นน้องแมวเพศผู้อะดูจะอ้วนตุ๊ตะกว่า ก็เลยอาจจะไม่ปราดเปรียวเท่าน้องชบาแก้วนะคะ เนี่ยคุณย่าปินปินก็ออกมาดูลูกๆหลานๆนั่งเล่นกันหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ แล้วก็ตอน ตอนช่วงที่กองขับรถมาเนี่ยตกหนักมาก พายุมาแรงมาก ตอนนี้ก็เริ่มซาลงแล้วนะคะ น้องๆก็ออกมาเล่นนั่งเล่นหน้าบ้านได้นะคะ แล้วน้องๆเนี่ยเป็นธรรมดาเป็นปกติอยู่แล้วเวลาที่เห็นผู้กองมาเนี่ยเขาก็จะมารายล้อมนั่งอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ผู้กองก็เลยหาของเล่นให้เล่นซะเลยนะคะ ก็กลายเป็นสนุกกันท่ามกลางสายฝนนะคะ มาแล้วน้องคีรีบูนนะคะ ก็เป็นลูกของแม่เต็มถังนะคะนอนหาววอดวอดอยู่นู่นคือแม่สงกรานต์นะคะ นอนตัวใหญ่มากนะคะ ตัวที่ผู้กองพูดถึงตอนนี้ที่ไม่สบายอยู่นะคะ ก็คือน้องหมูสามชั้นนะคะ จะเห็นว่าก็ไม่ได้ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากกับน้องฟ้าหลังฝนนะคะ น้องฟ้าหลังฝนน่าจะอยู่ในบ้าน แล้วก็น้องสกายนะคะ ก็มีหลายท่านถามถึงว่าหายไปไหน นี่คือน้องฟ้าหลังฝนนะคะ ทั้งน้องฟ้าหลังฝนกับน้องหมูสามชั้นเนี่ยมีอาการปากเจ็บ แล้วก็รักษามานานมากๆเลยนะคะ ร่วมสองเดือนแล้ว แต่ว่าพอหายไปสักสองอาทิตย์เนี่ยก็กลับมาเป็นอีกนะคะ ทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีอาการป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะ แล้วก็ขอย้อนคลิปเมื่อวานนิดนึงนะคะ เมื่อวานเนี้ยอ่าอ่าไม่สามารถอัดเสียงให้ได้ทันก็เลยให้ดูภาพอ่าไปนะคะ ก็เป็นความน่ารักของน้องบัวลอยกับน้องชบาแก้ว จริงๆน้องชบาแก้วเนี่ยตอนที่ผู้กองแต่งตัวให้น้องบัวลอยเนี่ยนะคะ ไม่รู้มาจากไหนนะคะ ก็วิ่งมา มา มา มาเอามือเนี่ยแกะแกะดึงผมของน้องบัวลอยเนี่ยหลุดนะคะ น้องบัวลอยก็ไม่ทำอะไรน้องนะคะ ไม่ทำอะไรน้องชบาแก้วเลย น่ารักมากๆนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะก็คือแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ดู ดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ น้องบัวลอยดูเหมือนจะชอบนะคะ คิดว่าน่าจะชอบ เพราะว่านั่งกระดิกหางเนี่ย แมวกระดิกหางแบบนี้นะคะ มี มี มีสองอารมณ์ ผู้กองมอง มองแบบว่ามีสองอารมณ์ คือหนึ่งไม่พอใจ กำลังเครียดอยู่ แล้วก็กำลังหาวิธีการโจมตีเรากับสบายใจนะคะ มีอยู่สองอย่าง มีให้คิดอยู่สองอย่างนะคะ แล้วก็น้องบัวลอยเนี่ยกลัวพ่อนมทองหยอดนะคะ ตอนแรกๆเนี่ยผู้กองแต่งตัวให้น้องบัวลอยเนี่ย แล้วพ่อนมทองหยอดมาเนี่ย น้องบัวลอยไม่ยอมนะคะ ต้องไล่พ่อนมทองหยอดหนีไปที่อื่นก่อน เขาถึงยอมให้แต่งตัว เพราะว่าน้องบัวลอยเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแมวที่เกเรที่สุดในบ้าน แต่ว่าเขายอมพ่อนมทองหยอดนะคะ แล้วก็ยอมทุกตัวเนี่ยต้องยอมพ่อนมทองหยอดในบ้าน ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพ่อนมทองหยอดของเราเนี่ยมีรังสีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้สามารถปกครองน้องๆในบ้านได้ทุกตัวเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะคะ นะคะ พอแต่งตัวให้แล้วเนี่ยดูน่าจะสบายใจนะคะ น่าจะมีความสุขนะคะ แต่ผู้กองก็ไม่ได้จับเขาแต่งตัวให้ดูบ่อยมากนักนะคะ แล้วก็พอรู้สึกว่าเขารำคาญเนี่ยรีบถอดออกให้เลยนะคะ ไม่อยากให้เขาเครียดนะคะ เอา เอาเท่าที่เราดูแล้วยิ้มได้พอแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ผู้กองก็ เอ่อ ขออัปเดตเรื่องราวของน้องโลมานะคะ วันนี้ผู้กองก็แวะไปรับน้องโลมาที่วัดนะคะ อ่า อันนี้คือวัดที่น้องโลมาจะ น้องโลมาจะบวชนะคะ ก็คือวัดสุราษฎร์รังสรรค์ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะคะ มีผู้ติดตามท่านหนึ่งถามว่าทำไมถึงมาบวชที่วัดนี้ วัดนี้อยู่ริมแม่น้ำนะคะ จะเห็นเรือโยงเนี่ยกำลังล่องอยู่กลางแม่น้ำ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าผู้กองเนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตที่นี่ เมื่อตอนที่ผู้กองเด็กๆเนี่ยวัดเนี้ยเป็นวัดเล็กๆเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาให้ใหญ่โตเหมือนวัดนี้นะคะ แล้วที่ผู้กองชอบมากคือนี่คือน้องหมา <laughs> น้องหมาน้องแมวเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมีเมตตากับน้องหมาน้องแมวบางทีไปไปบิณฑบาตนะคะ แล้วเจอน้องแมวที่น่าสงสารอย่างเงี้ยก็เก็บมาที่วัดนะคะ แล้วก็ผู้กองก็คุยกับน้องโลมาว่าที่วัดเนี่ยมีแมวกี่ตัว น้องโลมาบอกว่า อ่า ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเลี้ยงไว้ในระบบปิดเนี่ย คิดว่าน่าจะกลัวว่าน้องๆเนี่ยจะเกิดอันตรายนะคะ ในระบบปิดที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ซึ่งผู้กองยังไม่ได้เข้าไปดูประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว แล้วก็จะมีกระจัดกระจายอยู่ตามโบสถ์ตามศาลาอีกนะคะ ซึ่งทางวัดเนี่ยน้องโลมาบอกว่าทางวัดเนี่ยขาดแคลนอาหาร ซึ่งแล้ววันนี้ผู้กองตั้งใจจะนำอาหารเม็ดของน้องแมวที่พี่น้องส่งกันมานะคะ มา มาให้ที่วัดด้วยแล้วลืมนะคะ ก็เดี๋ยวผู้กองจะต้องแวะเวียนไปหาน้องโลมาอีก วันนี้ที่มารับน้องโลมาเนี่ยเพราะว่า อ่า จะต้องไปรับใบ ใบสำเร็จการศึกษาที่ม.รามคำแหงนะคะ แล้วก็ เอ่อ อ่า ทาง ทางเจ้าอาวาสนะคะ ก็ ก็ไม่อยากให้น้องโลมาเนี่ยไปไหนคนเดียว เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะบวชนะคะ บางที อ่า คนโบราณน่ะอาจจะถือว่า อ่า กลัวจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนั่นนี่ เพราะว่าจะมีมารผจญอะไรแบบนี้นะคะ ผู้กองก็เลยมารับเขาเอง แล้วก็พาเขาไปรับ แล้วก็จนส่งกลับที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจของน้องโลมาตอนนี้นะคะ ก็ อ่า ตีห้าตื่น ซึ่งปกติเนี่ยน้องโลมาจะตื่นนอนเที่ยง เพราะว่าตอนกลางคืนจะออกไปทำงานนะคะ แล้วตื่นเที่ยงตื่นบ่ายโมง แต่พอไปอยู่ที่วัดปุ๊บ จะต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างเลย จะต้องตื่นตีห้า แล้วตามพระไปบิณฑบาตนะคะ <laughs> ไปช่วยพระเข็นรถไปบิณฑบาต แล้วเดี๋ยวพอตัวเองบวชเนี่ย ตัวเองก็ต้องตื่นตีห้าไปเป็นพระไปบิณฑบาตนะคะ แล้วก็ ขอบคุณผู้ติดตามหลายๆท่านเลยนะคะ ที่บางท่านบอกว่าอยู่ใกล้ๆ แล้วก็อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบ้างนะคะ แล้วก็บอกว่าอยากมีความประสงค์อยากจะมาร่วมงานบวชน้องโลมาด้วยนะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ อ่า อ่า ผู้กองอยากได้ อ่า อยากได้ยอดนะคะ ว่าจะมาเท่าไหร่ ผู้กองจะได้เตรียมอาหารไว้ต้อนรับนะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ อ่า นี่ นี่ให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ เป็น เอ่อ เป็นของเล่นที่ผู้ติดตามแหละนะคะ นำมาให้นะคะ ก็จะได้ ได้เห็นว่าสภาพหลังจากที่น้องๆใช้งานไปแล้วเนี่ย สัก หกเจ็ด เดือนผ่านไปเนี่ย ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ อ่า ก็เนื่องจากบ้านเราเนี่ยมีน้องแมวเยอะตัวนะคะ เพราะฉะนั้นของเล่นเหล่านี้เลยพังเร็วมากนะคะ ก็ขอพูดต่อเรื่องงานบวชของน้องโลมานะคะ ถ้าหากท่านใดเนี่ยนะคะ อ่า อยากจะเดินทางมาร่วมงานนะคะ ก็สามารถ ผู้กองขอยอดสักก่อนวันพุธนะคะ อ่า วันนี้ วันนี้วันจันทร์นะคะ ก็ถ้าอยากจะมาร่วมงานผู้กองขออนุญาตให้โทรแจ้งผู้กองนิดนึงนะคะ จะได้เตรียมอาหารไว้ต้อนรับงานของน้องโลมาเนี่ยนะคะ จะ อ่า เรียกว่า อ่า อาบน้ำนาคโกนผมตอน เจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ แล้วก็ เก้าโมงเนี่ยมีเทศสอนนาค แล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยก็จะมีเลี้ยงอาหารนะคะ แล้วก็จะจริงจะเลี้ยงอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็พอประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยก็จะเวียนโบสถ์นะคะ แล้วบ่ายสองโมงเนี่ยอุปสมบทนะคะ กำหนดงาน กำหนดการงานของงานบวชของน้องโลมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านถามว่าอยากจะมาร่วมงานมาได้ไหมยินดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานบุญแล้วก็เป็นงานบวชนะคะ ตามประเพณีไทยเนี่ยถือว่า อ่า ได้บุญไปร่วมกันนะคะ ถ้าท่านใดมาไม่ได้หรืออะไรไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวผู้กองก็จะอัปเดตเรื่องราวของน้องโลมาเนี่ยให้ ให้ทราบกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่องนี้คนที่เข้ามาติดตามเนี่ย อ่า ผู้กองถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาติดตามนะคะ เพราะว่าคนที่รักที่ชอบแล้วก็รู้จักนิสัยผู้กองเนี่ยจะรู้จะทราบว่าผู้กองนิสัยเป็นยังไงนะคะ นอกจากจะมาติดตามน้องแมวในบ้านผู้กองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในบ้านของผู้กองเนี่ยในครอบครัวของผู้กองพี่น้องก็ได้รับรู้ไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจทั้งหลายนะคะ สำหรับบางท่านที่อยากจะร่วมบุญกับน้องโลมาในการบวชครั้งนี้นะคะ
ดาวว้ายแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้วทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ยุ่งอะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตาม หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียก หรือว่าทรายแมวนะคะ หรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทราย สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้ง แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
อันนี้ขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นไป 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 โอ้โห